ว่าโอ้น้อ อ้ายนี่ฝ้ายน้ำตาไห้ ยามหนาวหนาวหน่วง เจ็บในทรวงทุกข์ฮ้อน ท่มท่อนทกพระทัย แจนแว่นห่างจากง่าไม้ ก็ยังส่งเสียงดัง นกเขาไก่ฮวงฮัง สั่งกันยังขันคู่ กาเว้าวอนว่อนสู่ ตู่เวยยังฮ้องเวย บัดเจ้าไปเบิดเจ้ย บ่เคยเอิ้นสั่งกัน อุปสรรคกีดกั้น ไหวหวั่นหวามทวง เผิ้งศิลาฮังฮวง ห่วงฮังยังตอมตุ้ม พากันบินเป็นปุ้ม เป็นซุ่มเป็นโงน เจ้าผู้ก้นตรงโตน โตนบ้านบ่สั่งความ อ้ายบ่ได้แมบน้ำ นอนบวกคือควาย เจ็บในหัวใจซ้าย บ่ตายก็เหลือน้อย คำอำลาจาถ้อย ความเดียวบ่เอิ้นสั่ง ใจซ้ายฝังจากเจ้าเบิดเหง้างวนใจ ได้แต่แนมง่าไม้นกไซไล่โกน จอนฟ้อนลอยลาโพนบ่ห่วงโน้นหน้าเหีย สั่งมาเหลือใจโอ แนวสะโน สั่งมาแกน บัดหาไม้แกนหล่อน สั่งมาปิ่นปงใบเด้นอ จานศิลาถากไม้ ได้แต่กอกยากิด คนบ่มีความผิด กลโพนบ่เคยแล้ว ลิงบ่เคยเห็นแก้ว มีคุณส่ำกล้วยเหิม กะปอมแดงขี้เงิมบ่เห็นค่า คำแท้ดอกเด้นาง เอากราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเด้อ เบิดเปเลิกขะน้อย มื้อนี้กะตามต่อเลขปู่ดำเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เข้า 4114 9339 เข้าเบิดพี่น้องเนาะ 093 เข้าเต็มๆ เนาะพี่น้อง ก็มีญาติมีโยม ผู้เพิ่นถืกเลขถืกเบอร์นำนั่นละ ก็ไปจังหันจังเพล นำจตุปัจจัยไปเนาะ เฮ็ดต้นเผิ้งต้นเทียนเนี่ยไปถวายพี่น้อง ปู่ดำเพิ่นก็กำลังสร้างกำลังแปลง กำลังเฮ็ดกำลังทำเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ดำนี่เพิ่นอยู่ไส ผู้ลางคนก็บ่ฮู้จักเนาะ วัดป่าภูตะวัน อยู่บ้านกกเกี้ยง ตำบลผาบิ้ง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ หม่องพัก หม่องวัดวาอาราม ที่เพิ่นกำลังสร้าง กำลังขุดน้ำบ่อก่อสำลา ปู่ดำเพิ่นก็เป็นพระลูกชายเนาะพี่น้องเนาะ ของปู่นาค ก็ดีใจงวดนี้เข้าเทิงพ่อเทิงลูก หัวอาอาตาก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 อยู่ ก็ดีใจเด้อ มื้อนี้ก็มาตามต่อนะ ทางวัดป่าภูตะวันเฮา เลขเพิ่นก็ได้มาแล้วพี่น้อง แต่ว่าสิเป็นเลขบนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อาจสิเป็นเลขบนเพิ่นให้บนมาก่อนอีพอหลังวันพระลูกจังก็สิให้ล่างเด้อเอาตัวนี้ไปลงบอกพี่บอกน้องบอกป้าบอกลุงก่อนพะนะว่า ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพเด้อครับที่ได้นำพญาเนี่ย หรือว่ามาเฮ็ด กุฏิศาลาให้หลวงพ่อหลวงตาเพิ่นได้พักเพิ่นได้เศร้าเด้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เฮ็ดไปได้หลายแล้วเฮ็ดเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหลังเดียว เพิ่นก็เฮ็ดหลายหลังพี่น้อง เนื่องจากว่ามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพิ่นสัญจรไปมาก็บ่มีหม่องพักหม่องเศร้าหม่องภาวนาเนาะ หลวงปู่ดำเพิ่นก็ นี่มีเมตตาจิตได้เฮ็ดกุฏิศาลาว่าให้หลวงพ่อหลวงตาเฮา ได้ไป บำเพ็ญเพียรภาวนาครับพี่น้องตอนนี้ก็กำลังสร้างกำลังแปลงอยู่ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกะ ถือเลขถือเบอร์นำเพิ่นกะมีความประสงค์กะ บอกได้เด้อวันนึงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณศิลาเนาะพี่น้องเนาะโอนจตุปัจจัยมาให้ปู่นาคปู่นาคก็ได้โอนต่อไปให้ปู่ดำแล้วเด้อเรียบร้อยเด้อ โอนมาให้ว่าถือเลขนั้นมีพอเพิ่น ก็โอนไปปู่นาคก็ดีใจนำ ปู่นาคก็ดีใจนำอนุโมทนาสาธุเนาะพี่น้องเนาะถึงจะเงินน้อยเงินมากแต่เงินทุกบาททุกสตางค์ ปู่ดำเพิ่นเอามาสร้างมาห่วมมาแปลงนำเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่ง เอามาสร้างมาแปลงสองก็เป็นค่าหวานค่ายารักษาพยาบาลพระแก่พระอาพาธผู้อยู่น้ำเพิ่นเนี่ยก็มีเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้แต่ซื้อหวานซื้อยากินกันเลยว่าแจ้งความประสงค์ว่าเอาให้แล้วแล้วตัดสิไปเฮ็ดหยังเด้อเพราะถวายแล้วถวายเป็นกลาง ว่าหลวงพ่อเพราะว่าเพิ่นบ่ใครได้จับเงินจับคำดอก เอามาเพิ่นก็เก็บไว้ส่วนนี้ส่วนนั้นส่วนนี้ส่วนสร้างเด้อส่วนนี้ถวายส่วนตัวกันก็สิมี คำว่าคำจากของเพิ่นตอนนี้ก็ลูกศิษย์ลูกหาพี่น้องพ่อปลายเพชรทั้งวัดป่าพุทธวันเฮา ครับไปทำความสะอาดแน่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่นั่นล่ะแต่ละมื้อเพิ่นก็บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าดอก ก็นัดพ่อไว้ว่าวันที่5ที่6เด้อเขาสิลงมาพะนะว่า วันที่5 6เขาสิลงมาเล่นน้ำพ่อเด้อพะนะว่าบอกญาติโยมไว้พอสิลงมาบ้านพ้นยออำเภอหนองหานเฮานี่ก็สิเลยมาเล่นน้ำพ่อ ดีใจเด้อ พี่น้องผู้ใดค่อยติดตามเลขช่องของปู่ นาคมหาลาภนี่เพราะว่าเพิ่นให้ช่องเดียวนี่ที่ถ่ายทำ กับปู่ดำช่องอื่นบ่มีโอกาสได้ถ่ายทำพี่น้องเพิ่นให้เฉพาะช่องปู่นาคมหาลาภได้ถ่ายทำเด้อพี่น้องเด้อนี่ภายในบริเวณลาน อยู่เทิงสันภูตะวันเนาะพี่น้องเนาะภูตะวัน ปู่นาคก็นั่งเว้าแวะๆซึ่งปู่ดำเพิ่นก็บ่รีเพิ่นก็บ่ได้ค่าได้ลงดอกอันเลขเพิ่นเขียนให้เพิ่นก็เขียนเป็นปริศนาให้จังซี่ละก็พากันไปตีเอาเด้อพี่น้องเด้อพากันไปตีเอาแต่ละหม่องแต่ละที่เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มานั่งบอกเฮาจงๆเด้ เขียนใส่กระดาษทิมให้แล้วก็แล้ว น้องพี่น้องเขียนใส่กระดาษทิมให้แล้วก็แล้ว ผู้ใดอยากขึ้นไปเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นกะ ขึ้นไปเด้อ ที่บ้านกกเกี้ยง เอาวังหันคือมีรูปเด็กน้อยบัดนี้ <laughs> รูปลูกโคลูกชายลูกสาวผู้นักก็มันหลงตัดเข้ามาแต่ยามไหนนะพี่น้องเอาได้สิไปตัดออกอีดอกที่วัดป่าพุทธวันเด้อพี่น้องเด้อที่วัดป่าพุทธวัน บ้านกกเกี้ยง ตำบลผาบิ้ง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยพี่น้อง อยู่จังหวัดเลย ไผไปบ่ถืก ให้ตั้ง GPS ไปเลย งวดนี้หลวงปู่ดำว่าเอาอันนี้เฮ็ดนี่พี่น้อง จะว่าเหรียญอีหยังปู่นาคบ่รู้จักดอก ส่งมาเพิ่นมั่นใจ งวดนี้เอาอันนี้เฮ็ด แต่ว่าส่วนเลขล่างแล้ว สิให้พี่ให้น้องหลังวันพระ เอาตัวนี้ไปก่อน ตัวนี้ก็มั่นใจ เอาตัวนี้เฮ็ด บ่มีกิ๊กบ่มีกัก เพิ่นว่าเนาะ สิเป็นตัวใดพี่น้องก็คอยเบิ่งนำกันอยู่ท้ายๆคลิปเด้อพี่น้องเด้อ คอยเบิ่งนำกัน พี่น้องไปสลับซับวางเอา ปู่นาคก็บ่ทันเห็นตัวเลขเด้ เห็นอยู่แต่ว่าจื่อบ่ได้ มีแต่เอาลง เอาลง เอาลงอย่างเดียว เพิ่นส่งมาให้เมื่อคืนนี่ปู่นาคก็ลง เมื่อเช้ามาปู่นาคก็ไปนั่ง มานั่งเว้าแวะๆ เพราะปู่นาคเมื่อเช้านี่ไปทำภารกิจที่อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร หากก็กลับมาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แม่นเหรียญอีหยังบุ เพิ่นเอาเหรียญนี่เลยเฮ็ด งวดนี้เด็ดคักแล้วพ่อเพิ่นว่าเนาะ ก็ไปพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องป้องปายว่าตัวเลขเพิ่นจะเป็นตัวใด นั่นเห็นบ่ งวดก่อนเพิ่นเฮ็ดได้ 4114 ก็มีลูกเต้าหลานเฮ็ดต้นเงินต้นทอง ต้นไม้สวรรค์ มาทำบุญกับหลวงปู่ดำเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจอนุโมทนาสาธุบุญนำพี่นำน้องนำป้านำลุง ได้แล้วก็บ่ลืมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนปู่นาคแล้วก็ต้องขอกราบขอบคุณ งวดนี้คลิปนี้พี่น้องป้องปายให้เบิ่งดีๆ ตัวเลขเพิ่นมีบ่หลายตัวนะ จับใจความให้ได้ หาลางเทื่อเพิ่นเขียนหว่านล้อมไว้ ตาตัวเด็ดๆแล้วพี่น้องก็สิเห็นเอาว่าปู่ดำเพิ่นเขียนไว้จังไหน เพิ่นเฮ็ดจังไดแน่ ก็ให้พี่น้องป้องปายไปพิจารณา พิจารณาซ้อมเอาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ท้ายๆคลิป ปู่นาคสิเว้ายาวลากไปลากไป เพราะว่าเพื่อหยัง เพื่อที่จะให้มันครบ 10 นาที เพื่อที่จะให้มันครบ 10 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะถึงงานเป็นเย็นดีดีพี่น้อง ขึ้นไปละ โดยเฉพาะหน้าหนาว โอ้ย ลีตนพ่อแม่ครูบาอาจารย์หนาวคักหนาวแน่ ขนาดปู่นาคอยู่ลานถ้ำก็ได้ห่มผ้าตุ้มผ้าพี่น้อง ยามมื้อเช้ามายามมื้อคืนมาคือกัน โอ้ย จะแม่นคักจะแม่นแน่ นี่แหละว่าความหนาว พี่น้องป้องปายพิจารณาเด้อ ค่ำมากะห่มผ้าห่มแพร ใส่หมวก ใส่นั่น ใส่ถุงมือถุงตีน คันมันหนาวหลายก็ได้ดังไฟผิง คือปู่นาคก็ดังไฟผิงอยู่ลานถ้ำแล้วก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ไอ้น้องนุ่งขดังไฟผิง บ่ผิงคนแน่หมาน้ำหมู่นั่นละ นี่ต้นหมามันพี่น้อง งวดนี้หลวงปู่ดำเอานี่เฮ็ด แต่ว่ามันเหรียญนี่หยังเนาะ ปู่นาคก็บ่เน้นเป็นก็คือพญานาคนี่ล่ะ คือจังได๋บ่ นี่คือตัวเลขของปู่ดำเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอา อันนี้บนอย่างเดียวนะนี่ นี่ชุดรวมบนล่าง ชุดรวมบนล่าง นี่ชุดรวมบนล่างพี่น้องเบิ่งไป แต่ว่าล่างเพิ่นก็สิเน้นให้อีกเทื่อนึง แต่อันนี้เพิ่นบอกว่าชุดรวมบนล่างแม่นบ่นี่ 30 ธันวาคม 65 ชุดรวมบนล่างพี่น้องก็สิมีเลข 17 เลข 16 สิใน 070 617 317 13 14 73 34 36 พี่น้อง มีอยู่ส่ำนี้ละ ให้พี่น้องป้องปายเบิ่งแล้วไปพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ มักกะจัด ขัดกะผ่าน คันบ่คักแล้วก็ขี่จักรยานอ้อมเบิ่งซะเกินเนาะพี่น้องเนาะ ขี่จักรยานอ้อมเบิ่งซะก่อน ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่ง เพราะเลขปู่ดำเข้ามาแล้วทุกงวดพี่น้อง งวดประจำวันที่ 30 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2565 นี้ เป็นเลขตัวใด ปู่นาคก็ลงให้พี่น้องป้องปายเบิ่งแล้ว เบิ่งว่าพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ สิ่งที่ปู่นาคเว้าไปนี่ มักบ่ หรือว่าซั่นก็ไปเบิ่งเลขสำนักอื่นแซงก่อน แต่สำหรับเลขปู่ดำแล้วเข้ามาทุกงวด เข้ามาทุกงวดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เด้อ นี่เด้อ พิจารณาเอา เอา พิจารณาเอาแล้ว สำหรับมาถึงคลิปสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปู่นาคก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หลวงปู่ดำเฮาก็ดีเนาะ คุ้มครองปกปักรักษาพี่น้องป้องปายเฮา ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้มีโชคมีชัย ทำมาค้าขายร่ำร่ำรวยๆ ให้ถูกหวยรวยเงินทอง เฮ็ดหยังทำหยังก็ให้ได้ <coughs> หาได้เพียงตีนก็ให้ขึ้นเพียงตา หาได้เพียงขาก็ให้ยิบสุดแขน ให้ตุ้มพี่ตุ้มน้องตุ้มฟ้าตุ้มไฟ เดินทางกันตลอดปลอดภัยเด้อ ช่วงระยะปีใหม่ให้พี่น้องป้องปายระวัง เอา นี่คือเลขปู่ดำเด้อ เบิ่งไว้พี่น้องพิจารณาไว้ มักกะจัดขัดกะผ่าน คันบ่คักอีหลีกะขี่จักรยานอ้อมเบิ่งซะก่อน คือปู่นาคว่านั่น ขี่จักรยานอ้อมเบิ่งคักๆ ซะก่อน ปลูกเฮือนผู้ตามใจผู้อยู่ แขวนอู่ตามใจผู้นอนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับสุดท้ายท้ายสุดแล้วปู่นาคก็ต้องขอฝากช่องน้อยๆ ไว้เด้อ เข้ามาแล้วก็หนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ปู่นาคแหน่ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจปู่นาคนะ สำหรับคลิปนี้ปู่นาคต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เฮงๆ หมานๆ เด้อพี่น้องเด้อ